ทำไมร้องไห้อ่ะ
ยาพี่
ออกจากบ้านมาลูกติดยา
ไป
เป็นห่วงมาถึงผมแล้วผมก็เป็นห่วงไม่ใช่จะกลับดึกดื่นเดินเกิดอุบัติเหตุอีกมอเตอร์ไซค์ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางนะพี่เนาะกินข้าวเช้าจากร้านผมก่อนค่อยเดินทางกลับ กินข้าวตั้งแต่เช้า เอากินข้าวก่อนแล้วกันแล้วค่อยเดินเอ่อค่อยพักผ่อนค่อยเดินทาง กำลังใจจากผมนะพี่นะขอให้พี่ผ่านพ้นปัญหาเร็วๆทุกคนล้วนมีปัญหานะพี่สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะครับทราบข่าวว่ามีมาแต่ไสอีก มาจากสมุทรสงครามเดี๋ยวไป พูดคุยหน่อยเอาเขาเอาเขาให้เพื่อนกินแล้วบ่ ฮะ เอาเขาให้กินแล้วเนาะ สวัสดีพี่ สวัสดี มาจากไหน
จากสมุทรสงคราม
สมุทรสงครามกินข้าวยัง
อ๋อกินแล้วครับครับ
ลูกน้องผมเอาข้าวกินแล้วเนาะ
ครับ
เอาเอามามานั่งนี่มานั่งโอ้มานั่งในสว่างสว่างนี่ฮะ
อะไรนะครับ
เออมานั่งนี่มานี่ลุกมานี่โอ้ถามใส่เลยนี่มายังไง เอา มาจากไหน
มาจากสมุทรสงครามครับ
ทำไมร้องไห้อ่ะ
ไปหาหลวงพ่อสินทรัพย์มา
ไปไหนนะ
ไปหาหลวงพ่อสินทรัพย์
ไปหาหลวงพ่อสินทรัพย์แล้วยังไงต่อ
ผมจะขอไปอยู่ที่วัดอยากจะช่วยวัดทำอะไรก็ได้
อยากไปขออยู่ที่วัดอยากจะช่วยวัดทำอะไรก็ได้แล้วยังไง
แต่แต่ เขาไม่ให้อยู่
ขอไม่ให้อยู่
ไม่ดูสีผมไม่รู้จักนะแต่ผมเห็นเขาว่าเขาเป็นตลก
แล้วแม่จะไปอยู่ทำไมล่ะจะไปอยู่ทำไมประสงค์เพื่อจะไปอยู่ทำไมอ่ะเออวัดเขาก็ต้องปฏิบัติธรรม
ผมออกจากบ้านมาเพราะลูกผมติดยานะพี่
ออกจากบ้านมาลูกติดยา
ผมตีผมมันผมเลยบอกให้ผม ผมไม่แจ้งตำรวจตำรวจจับไปก็ปล่อยกลับมา ขนาดผมไปบอกกับปลัด
เราหันกล้องให้เพื่อนเห็นหน้าแกชัดๆเลย
ไปบอกกับปลัดนะ ปลัดเป็นคนจับปลัดฝ่ายปกป้องเยี่ยมภาวานะ เขาว่าทำอะไรผมไม่ได้หรอกจะไปทำอะไรเขาแค่เสพ
แค่เสพทำอะไรไม่ได้หรอก
ถ้าคุณไม่ทำเขาตายอะคุณติดคุกแต่เขาตีคุณตายอะเขาตีผมยังไงอะไร
เอาง่ายๆณเวลานี้ก็คือปัญหาครอบครัวใช่ไหม
ใช่แต่มันเขาโทรมาหลายครั้ง
ทั้งปัญหายาเสพติดของที่ลูกติดยาเสพติด
เขาโทรมาว่าให้กลับบ้านเถอะเพราะว่า เขาจับมันไปนู่นแล้ว เขาโทรมากินที่พี่คนนั้นเอาข้าวมาให้กินน้องคนนั้นนะ เขาก็บอกว่าให้กลับไปบ้านเถอะ แฟนมันโทรมาให้กลับมา ผมก็ ไม่ต้อง
พี่มารถอะไรเนี่ยครับ
ผมขี่รถเครื่องมาครับ
มามอไซค์นี่นะขับมาจากไหนเนี่ยมอไซค์เนี่ย
สมุทรสงคราม
ขี่สมุทรสงครามเลยเดินทางกี่วัน
สามวัน
สามวันวันแรกนอนไหน
นอนที่ปั๊มน้ำมันที่ ที่ฟังที่แยกสีคิ้วมาครับ
อ่าทำมันแยกสีคิ้ว วันที่สองล่ะ
วันที่สองก็มาถึงที่สถานีรถไฟตอนตอนยังไม่สว่าง
อ่า
แล้วก็พอสว่างแล้วผมก็ขี่ไปวันนี้ก็ไปหาหลวงพ่อสินทรัพย์เนี่ยครับ
ไปถึงยังไปหาหลวงพ่อสินทรัพย์ไปถึงยัง
ถึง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 เลยครับเขาก็ เอาน้ำมาให้กินอะไรให้กินเขาก็ถามผมคุยกับผมผมก็เล่าให้เขาฟังเรื่องลูกเรื่องที่บ้าน
อืม
เขาก็ว่าเป็นเรื่องของครอบครัวหลวงพ่อสินทรัพย์ก็ว่าเป็นเรื่องของครอบครัว
อืม
ต้องไปจัดการผมบอก
อืม
แล้วสมาธิ
แกก็พูดถูก
ครับ
อ่า
แต่ผมปลงตกแล้วครับ
มีอะไรให้ผมช่วยถึงได้มาถึงนี่
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเนาะคืนนี้มีที่นอนยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขี่รถกลับเรื่อยๆครับเดี๋ยวพี่
จะไปจะกลับแล้วใช่ไหม
ผมมีพระองค์นึงผมให้พี่นะ สมเด็จอาจารย์ปั้นอาจารย์โลผมเป็นคนเล่นพระลูกผมเอาไปขายหมด
ผมจะ
ผมเก็บเอาที่ดีครับ
โอ้ยไม่ต้องให้ผมหรอก
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับเบื้องต้นก็ถูกลูกทำร้ายจากสู่สงครามปัญหาลูกติดยาเสพติดก็เลยหนีมา เข้าไปวัดหาหลวงตา นะครับแล้วก็เดินทางต่อมาหาผม
เดี๋ยวผมกินยานะครับผมยังไม่ได้กินยาเลยวันนี้ทั้งวันเลยครับ
ไม่เป็นไรเก็บไว้พี่ผมไม่รับไม่เป็นไร
โอเคเที่ยวไปเถอะ ผม แต่ผมเดินทางมาผมไม่เคยเจอใครดีขนาดนี้เลยนะ
ยังไม่ได้ดีอะไรเลยผมยังไม่ได้ดีอะไรเลย
เนี่ยผม นี่ครับ
โอ้ไม่เป็นไรพี่
ที่
ไม่เป็นไรเอาไว้เถอะเอาไว้เถอะเอาไว้ปกครอง
ผมยังเห็น อันนี้แท้ๆเลยสมเด็จอาจารย์ปั้นอาจารย์โลผมได้จากนายมาครับเมื่อก่อนผมทำงานอยู่ที่โครงการมูลนิธิพัฒนาครับ นายเป็นคนให้ผมแล้วก็มีคนขอเช่าผมยังไม่ขายเลย
อืมเพราะเหตุผลใดถึงให้ผมเนี่ยพี่
ลูกผมอะ ผมเคยเห็นที่ในเฟซบุ๊กที่เป็นคนดีนะที่ช่วยเหลือคนตลอดเลยครับ
อ่า
เนี่ยผมไม่โกหกนะครับบ้านผม เนี่ยผมเป็นคน
อ่าถูก
เนี่ย ผมเป็นคนสมุทรสงครามจริงๆ
วิรัตแซ่งู
ครับ
หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งหมู่เจ็ดวัดประดู่อำเภออัมพวาสมุทรสงครามเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าเอากินข้าวกินน้ำให้อิ่ม
ครับ
ตกลงก็คือจะเดินทางกลับเนาะพี่เนาะ
ครับ
มีตังน้ำมันค่ารถไหมล่ะเหลืออยู่เท่าไหร่
เหลืออยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวผมช่วยค่าน้ำมันรถ
ไม่ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวผมช่วยค่าน้ำมันรถอ่ากินข้าวให้อิ่ม กลับไป คิดทบทวนใหม่อันไหนที่มันเกิดปัญหาก็เดี๋ยวเกี่ยวกับหน่วยงานก็ไปแจ้งหน่วยงานให้เขาช่วยเหลือนะพี่เด้อ
ผมแจ้งมาตั้งหลายที่แล้วนะพี่ครับ แต่ว่า
ตกลงคืนนี้จะเดินทางกลับเนาะขับรถกลับเนาะ
ผมไปได้ผมขี่มาผมก็ใส่ซ้ำ
นอนสักคืนก่อนไหมเดี๋ยวผมหาที่นอนให้ นอนสักคืนค่อยเดินทางกลับ
ผมออกจากตอนเช้าแล้วผมไปแต่เช้าเลย
อ่าเดินทางเช้าดีกว่าเนาะอ่าเดินทางตอนเช้า อ่าเป็นห่วงมาถึงผมแล้วผมก็เป็นห่วงไม่ใช่จะกลับดึกดื่นเดินเกิดอุบัติเหตุอีก มอเตอร์ไซค์ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางนะพี่เนาะกินข้าวเช้าจากร้านผมก่อนค่อยเดินทางกลับ เอาครับก็อีกหนึ่งกำลังใจนะครับน้ำใจจากจอนนี่มาอุบล ผมมาตรวจงานร้านพอดีลูกน้องบอกว่ามีพี่คนหนึ่งมานั่งร้องไห้ นะครับมารอพี่เจอนี่บังเอิญได้เจอผม ลูกน้องผมก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งที่ลูกพี่สั่งการไว้ว่าหากมีในลักษณะนี้จัดข้าวจัดน้ำให้กินเลยนะให้กินฟรีพวกตกรถตกลาไม่มีที่ไปหรือเดือดร้อนทุกข์ใจมา เขาหิวให้ข้าวให้น้ำเขากินเลยนี่น้ำใจของผมลูกน้องก็ปฏิบัติตามก็ทำข้าวให้กิน นะครับ ก็เดี๋ยวได้พูดคุยแล้วเอาเป็นกำลังใจให้นะพี่นะอ่าผมเป็นกำลังใจให้พี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวนอนเดี๋ยวผมเอาให้นอนบ้านไม้ผมแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับนะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสมุทรสาครและทั่วประเทศครับนี่คือน้ำอีกน้ำใจของจอนนี่พี่แกก็คงจะหิวนะครับอ่า อืม
ผมไม่ได้กินตั้งแต่เช้าเลยครับ
ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า เอากินข้าวก่อนแล้วกันแล้วค่อยเดินเอ่อค่อยพักผ่อนค่อยเดินทาง กำลังใจจากผมนะพี่นะอ่าขอให้พี่ผ่านพ้นปัญหาเร็วๆทุกคนล้วนมีปัญหานะพี่ค่อยๆแก้ค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนนะครับอันไหนที่เราวางได้วางปงได้ปงแบกคือหนักนะพี่นะเอาตามนั้นเนาะ
ผมว่าถูกครับผมก็บอกผมแบบนี้ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ